อ่าต้นมาแล้วก็นำเสนอเยอะๆเลยครับกะทิด้วย
ครับ เอ่อปุ๋ยเคมีครับ ยาร่ามิราดับเบิลสูตรแปดยี่สี่ยี่สี่นะครับ เอ่อน้ำหนักสุทธิ ห้าสิบ กิโลกรัมครับมาในส่วนปริมาณธาตุอาหารรับรองนะครับ มีไนโตรเจนทั้งหมด แปดเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัสที่เป็นประโยชน์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียมที่ละลายน้ำ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปริมาณปริมาณธาตุอาหารรองกำมะถัน สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ และปริมาณธาตุอาหารเสริมโบรอน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปุ๋ยสูตรแปดยี่สี่ยี่สี่ ช่วยในเรื่องการเจริญเติบโตทางด้านรากลำต้นและการออกดอกครับผม ราคานะครับต่อหนึ่งกระสอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ผู้ผลิตนะครับบริษัทบริษัทยาร่าประเทศไทยจำกัดครับ
นำเข้าไหมลูกมีนำเข้าไหม
นำเข้าครับ นำเข้าจากฟินแลนด์
มีเครื่องหมายการค้าเรียบร้อยปีไหนครับผลิตปีไหน ได้ได้ได้ปีทะเบียน โอเคค่ะนี่ก็เหมือนกับอันของกลุ่มนู้นนะคะว่าที่มี แล้วก็จะมีโบรอนเป็นประกอบด้วยนี่ก็เหมาะกับ ปั๊มน้ำมันก็ได้เนาะปั๊มน้ำมันเช่นช่วงที่บำรุงดอกและบำรุงผลนะคะ โอเคจ้ะ เอาต่อไปค่ะนี่พิเศษอันนี้พิเศษโอ้ คนนำเสนอก็พิเศษนะคะ เอาจ้ะ
อ่า เริ่มเลยนะ ต่อไปครับอันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีครับโซคอป สูตรปุ๋ยเก้าสามห้า ปริมาณอินทรีย์วัตถุประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วตายี่ห้อตาช้างรวงข้าวครับน้ำหนักอยู่ที่สุทธิห้าสิบกิโลกรัมและปริมาณอาหารรับรองไนโตรเจนทั้งหมด เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับฟอสฟอรัสที่เป็นประโยชน์ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ โพแทสเซียมที่ละลายน้ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ผู้ผลิตและสถานที่ผลิตบริษัทสงขลาฟอสเฟต หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจำกัดครับ อยู่ตั้งอยู่ที่หมู่สี่ถนนเพชรเกษมนาทวีตำบลเขามีเกียรติอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับ แล้วก็เลขทะเบียนปุ๋ยเคมีเลขที่สามสี่สองสามทับสองห้าหกสองครับจากกรมวิชาการเกษตรครับ ราคาปุ๋ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ราคาปุ๋ยประมาณ เก้าร้อยห้าสิบบาทครับ ก็ ประโยชน์ของปุ๋ยชนิดนี้นะครับทำให้ดินดินร่วนซุยอุ้มน้ำดี กระตุ้นอินทรีย์ในดินนะครับ แล้วลดการใช้ปุ๋ยเคมีล้วนดินไม่เสื่อมเร็วครับ เหมาะสำหรับข้าวพืชผักทั่วไป แล้วก็ ไม้ผลแล้วก็พืชไร่ครับ เช่นอ้อย อ้อยข้าวโพดครับ ขอบคุณครับ
ปุ๋ยผลิตที่ไหนลูก
นาทวีครับ เฮ้ย สะเดาครับ
นิดนึงนะคะทุกคนดูนะคะของกลุ่มนี้เป็นปุ๋ยอ่าอินทรีย์เคมี ข้อต่างของปุ๋ยอินทรีย์เคมีกับปุ๋ยเคมีคือเขาจะบอกปริมาณอินทรีย์วัตถุด้วยเห็นไหมคะอินทรีย์วัตถุมีกี่เปอร์เซ็นต์คะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าปุ๋ยสูตรนี้ two in one เนาะให้ทั้งสารปุ๋ยเคมีธาตุอาหารที่เป็น ที่ทางด้านเคมีคือเก้าต่อสามต่อห้าแล้วก็มีอินทรีย์วัตถุช่วยปรับปรุงดินด้วยไม่แน่ใจว่ากระสอบเท่าไหร่คะเมื่อกี้
เก้าร้อยเก้าสิบ
ก็อ่าอาจจะเป็นไปได้ว่าตรงนี้คือความเข้มข้นของธาตุอาหารหรือว่าเกรดปุ๋ยอยู่ระดับไหนคะ ปานกลางก็บวกกันแล้วเก้าบวกสามบวกห้าได้สิบเจ็ดก็ระดับปานกลางนะซึ่งไม่ได้เข้มข้นแต่ว่าก็เขาแถมอินทรีย์วัตถุมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็อาจจะเป็นตัวที่ว่าเรียกว่าชูให้มีความเด่นมากขึ้นทั้งทั้งที่ธาตุอาหารอาจจะไม่ได้เยอะนะอันนี้เราจะว่ากับดินที่เราค่อนข้างอุดมสมบูรณ์แล้วด้วยเนาะธาตุอาหารไม่ได้สูงนะไม่เหมือนกับนั้นนู้นนะคะโอ้ธาตุอาหารสูงเข้มข้นมากนะคะพันเจ็ด นะ พันเจ็ดนี้ก็คือเก้าร้อยอะค่ะเมื่อกี้อ่าเก้าสิบโอเคเนาะผลิตที่เขามีเกียรติสะเดาจังหวัดสงขลานะคะอืมที่เขาบอกว่าแนะนำให้ใส่อะไรนะเมื่อกี้นาข้าว อ่า เพราะว่าทำไมคะนาข้าวเป็นดินเหนียวบางทีอินทรีย์วัตถุอาจจะต่ำเนาะก็เลยแนะนำให้ใส่ไว้นะคะโอเค เก่งมากทุกกลุ่มค่ะ
อ่า หนึ่งสองสามถ่ายรูปหนึ่ง หนึ่งสองสามอ่าโอเค
กินข้าวกันแล้วยังคะ กันหิวแล้ว